<laughs> กลัว แอบ แอบหมดเลยค่ะ นี่ อีกตัวหนึ่งนี่ แอบ กลัวนกค่ะ กลัวนก นก นกดื้อ ทุกวันนี้นกร้ายมากเลย กินแบบนี้ถึงจะได้กิน นกมาเยอะค่ะ นกมาเยอะ กระรอกอด กระรอกอด เปลี่ยนกันลงมา เปลี่ยนกันลงมา เร็ว เปลี่ยนกันลงมากินเร็ว <laughs> ได้กินกับเขาไหมล่ะสีน้ำตาลน่ะ ลงมา ลงมา กลัวอะไร กินเลย โอ้ย นู่นน่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ ไม่ได้กิน กลัว กลัวนกมาก อุ้ย น่าสงสารเนาะ <laughs> นู่น ไปไหนเนาะ <laughs> เพิ่งได้กินตัวนี้ เพิ่งได้กิน โอ้ นกเต็มเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนก นกเยอะ เขาก็ไม่กล้าลงมา <laughs> ก็จะอยู่ข้างบนนี่ค่ะ นี่ นี่ มีอีกตัวกำลังมา นี่ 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 เปลี่ยนกันลงมากินนะ นั่น นั่น อีกตัวหนึ่ง โอ้ย น่าสงสารจังเลย หลาย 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 กระรอกอยากลงแต่นกกวนนะ โอ้โห สามตัว กระรอกอ่ะ นะ เขาหิว ถ้าไม่หิวจริงเขาก็คงไม่มานะ กระรอก นกเยอะเกิน โอ้โห กระโดด กระโดดต้นโน้นต้นนี้ เขาไม่ลงพื้นดินเลยค่ะวันนี้ เนี่ยเขาจะขึ้นอยู่ต้นไม้เลยเขาจะอยู่ข้างบนต้นไม้ไม่ลงมาพื้นดินเลย ที่จริงเขาจะลงมา <laughs> ลงมาหาคุณยายแต่วันนี้ไม่ลง โซนนี้สีเทาโซนนี้เป็นโทน โซนสีเทาค่ะไปหมดแล้ว นู่นมีตัวสีน้ำตาลยังไม่ได้กินน่ะ เปลี่ยนกันมากิน เปลี่ยนกันมา น่ะ นั่นนกก็สู้กัน จะให้มือสีน้ำตาลได้กินแล้วสีเทา <laughs> สีเทากินอิ่มแล้ว เฮ้ยมืดจังเลย สีน้ำตาลกินรอบสุดท้ายสีเทาอิ่มไปแล้วสีเทา อ้วนอ้วน <laughs> อยู่ใกล้มากค่ะอยู่ใกล้จริงๆอ่ะ อ้วนอ้วนอ่ะ ภาพก็มืด <laughs> ย้อนแสง อ้วนจริงๆอ่ะดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หันข้างหันหน้าหันหลัง หมดแล้วเดี๋ยวให้อีก ไปแล้ว นั่นแหละกินให้อิ่มเดี๋ยวจะไปแล้ว หลบซะด้วยสิ แต่ไม่หลบอะฮะ <laughs> มืดมืดกล้อง ย้อนแสงนะ เอ้าติดคอเป็นไง เออ นิ่งเลย <laughs> กินเยอะไปติดคอ ติดคอ อยากเฝ้าเขาให้กินอิ่มเลย กินอิ่มแล้วคุณยายก็จะไป นี่ค่ะ <laughs> กินเยอะเลย โอ้ไปแล้วไปแล้ว เปลี่ยนกันมาตอนนี้สีเทามากินแล้วค่ะ เนี่ยสีเทานี่ขี้กลัวมากเลย เนี่ย ไปแล้วค่ะไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวให้อาหารสีเทาอีก กลัว ไม่กล้าลงนกเยอะกาเยอะค่ะ ต้องแอบให้ ดูค่ะ ลงมากินอาหารตัวเล็กๆ อ่ะ นั่งสบายเลยไม่มีตัวไหนมาแย่ง โอ้ย นั่น นั่น จะมีตัวอื่นมาไหมไปดู ตัวนี้ท้องแดง <laughs> ท้องแดงไม่ใช่หางขาว ท้องแดง <laughs> ดูค่ะดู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  มาใกล้ๆเลยอ่ะ กิน กินไหนจะไปที่อื่นกินให้อิ่ม ไม่อิ่มไปไหนไปไหนไปไหน เอาเอา มีอีกตัวอีกตัวอยู่ฝั่งโน้นนะคะโน้นนะ โอ้ตัวนี้มาใกล้เลย ตัวนี้มาใกล้เลย นู่นน่ะอีกตัวนู่นวิ่งอยู่นู่นจะมาไหมคอยดู มืดมืดนะ นู่นนะคะนู่นวิ่งอยู่นู่น นู่น นู่น จะมาไหมนะคอยดู คอยดู ตัวนี้ไม่ไปไหนตัวนี้ไม่ไปไหนตัวนี้อยู่ จะโยนอาหารไปให้เขาเขาจะมาไหมตัวนั้นน่ะ โอ้โหอ้วนเลย ตกใจเสียงรถเลยวิ่งกลับไปเลยตัวนั้นน่ะ ตกใจเสียงรถ รถกำลังมารถกำลังมา โอ้โหอิ่มเลยตัวนี้อิ่มเลย อิ่มเลยอ่ะ รถมารถมา รถมา มองหน้ามองหลังแล้วนะอิ่มแล้วนะ โหนดได้ชิ้นใหญ่ นั่น นั่น เอาอีก เอาอีก อ้าว นั่นน่ะ มีตั้งเยอะ นะ เห็นไหม มาใกล้เลยค่ะ นะ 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 มาใกล้เลย อ้า ไปแล้ว ไปแล้ว นู่นนะ <laughs> กลับไปนู่นนะ ไอ้ นกกำลังมา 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 นู่น นกกำลังมา นู่น นู่น นกรู้ข่าวแล้ว รู้ข่าวแล้ว ได้ข่าวแล้ว พอดีกระรอกตัวนี้อิ่ม คุณยายก็จะเดินไปให้อีกมุมหนึ่ง อีกโซนหนึ่งค่ะ จะเดินไปเรื่อยๆ ก็จะมาอีก อ่ะ ให้อีก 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 อ่ะ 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 กิน มา มาเร็ว มาอีกเร็ว อันนี้อ่ะ เอาอันนี้อ่ะ อ่ะ อ่ะ เอา เอาเร็ว เอา เสียงจักจั่นนะคะ เสียงจักจั่นร้อง วีดวีด มาแล้ว มาแล้ว นกพิราบมาแล้ว นกพิราบมาแล้ว มาแล้ว นกพิราบ เนี่ย นกพิราบมา เจ้ากระรอกก็จะถอย เจ้ากระรอกก็จะถอย นี่ นู่นเลยค่ะ เจ้ากระรอกก็จะถอยแล้ว นกพิราบมา ไปอีก นั่นแหละ นู่นแหละ ไป ไปเร็ว อ๋อ จะมานี่ จะมานี่ มานี่ เอ้า เอ้า โอ้ย เร็ว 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 ไม่ทันนก เร็ว เออ นั่นแหละ เสียงจักจั่น เสียงจักจั่นดังมาก นั่น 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 นก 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 นั่น เห็นไหม ว่าอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอ นู่นนะ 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 เสียงรถดังมากเลย ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้า เร็ว อ้าว นั่นแหละ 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 เห็นไหม อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะ ถ้าแบบนี้อิ่มแล้วเนาะ เห็นขนมก็ไม่เอาแล้ว เห็นขนมก็ไม่เอาไปแล้ว <laughs> ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว กลัว กลัวกันไปละคนละทางนะคะ เป็นบางวันเนาะ วันก็ลงมาเยอะ วันนี้แม่ลงมาน้อย <laughs> มีกาดำด้วย โอ้ ห้อยหัวกินตรงใต้กิ่งไม้นี่เลย โอ้ กาดำมาไล่แล้วค่ะ กาดำมาไล่กระรอกนะ กระรอก โอ้ย ภาพมืดจังเลยตรงนี้ โอ้ย มืด <laughs> มืดมาก กระรอกกับกาดำมาเจอกันนะคะ <laughs> เอาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ลงมาตัวเดียวค่ะ โอ้ สไลเดอร์แล้ว สไลเดอร์แล้วค่ะ หันหลังมาเลย มาแล้ว มาแล้ว เจ้าหางขาวมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว วิ่ง ตรงนั้นมืด สองตัวค่ะ โอ้ย ไม่ลงเลย <laughs> นกเขาตัวนั้นอ้วนๆ ค่ะ เข้าไปในรูแล้วค่ะนะ เข้าไปในรูแล้ว <laughs> มืด วันนี้ ฟ้าครึ้มฟ้ามืดค่ะ ไม่มีแสงแดด กระรอกตัวนั้นก็ไม่ยอมลงมา เพราะว่าวันนี้นกเยอะค่ะ นะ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  นะกินอยู่ในรู <laughs> นกเขาตัวเล็กๆ ไม่กลัว เต็มเลยค่ะนี่ ไม่ต้องไม่กลัวใครหรอกนี่ นกเขาตัวเล็กตัวน้อยนี่ ไม่มีกลัว นะ เยอะมาก ก็เปลี่ยนกันมากินเอามืด ตรงนี้มืดจังเลย เปลี่ยนกันมากินในที่ตัวหางขาว ตอนนี้ เทาดำนะคะนี่ เปลี่ยนกันมาคนละรอบ โอ้ แบ่งปันกันก็เป็นเนาะ มาทีละตัวละตัวเปลี่ยนกันมา หลบ กล้องเลยวันนี้ไม่ลงมาเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้ากับภาพบรรยากาศธรรมชาติ ที่สวนที่บึงค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เลิฟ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 ไปแล้ว อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว <laughs> ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ